สวัสดีลูกดวงทุกท่าน วันนี้อาจารย์คิดดีจะพาทุกคนก้าวสู่การทำนายดวงแบบจักราศีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีแห่งการเปลี่ยนชะตา ปีแห่งการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของชาวลัคนามีน ผู้ก้าวข้ามความท้าทาย และกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพลังฟื้นคืน ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ปีนี้ดาวใหญ่หลายดวงขยับเข้าสู่ตำแหน่งที่ทรงพลังสำหรับลัคนามีนอย่างมาก โดยเฉพาะดาวพฤหัส ดาวการสนับสนุนและโอกาสใหม่ รวมถึงดาวเสาร์ ดาวบททดสอบ ที่กำลังคลายพลังเก่า แล้วเปิดทางให้ชีวิตโฟกัสสิ่งที่ใช่จริงๆ ปีนี้ของลัคนามีนจึงเป็นปีที่งานชัดขึ้น ความสัมพันธ์นิ่งขึ้น การเงินเริ่มเดินหน้าอย่างจริงจัง พร้อมทั้งมีโอกาสปลดล็อกสิ่งที่ติดขัดมาหลายปี ต่อไป อาจารย์คิดดีจะพาทุกท่านเข้าสู่การทำนายแบบเจาะลึกในแต่ละหัวข้อ ด้านการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นปีแห่งการพิสูจน์ตัวเอง และปีที่ชื่อเสียงเริ่มปรากฏเด่นชัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวลัคนามีนจะได้รับการยอมรับมากขึ้นจากผู้ใหญ่และคนในวงการ งานที่เคยเงียบจะเริ่มมีแสง งานที่ทำอยู่จะเริ่มขยับขั้นหรือขยายบทบาทแบบชัดเจน เกณฑ์เด่นปีนี้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์สำคัญให้ดูแล งานใหม่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศบริษัทขนาดใหญ่หรือสายงานเทคโนโลยีเปิดสว่างมาก ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบใกล้ชิด ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ลูกค้าเพิ่มแบบต่อเนื่อง ร่วงลงยากปีนี้ขึ้นยาว สิ่งที่ต้องระวังด้านงาน ห้ามคิดเองเออเองหรือเชื่อใจคนเร็วเกินไป อาจโดนหักหลังแบบเงียบๆ โปรเจกต์บางอย่างต้องใช้ความละเอียดสูง ปีนี้ห้ามเร่ง ระวังปัญหาจากเอกสารสัญญา หรือคำพูดที่พูดไม่ชัดแล้ว กลับมาสร้างปัญหา ปีนี้งานมีโอกาสรุ่งมาก แต่ต้องรอบคอบทุกคำพูด ส่วนการเงินเป็นปีที่ ดาวเงินเคลื่อนเข้าเรือนลาภผล ส่งสัญญาณการฟื้นตัวอย่างจริงจัง อาจารย์คิดดีขอทำนายว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินของลัคนามีนคล่องตัวขึ้นมากกว่าปีก่อนหลายเท่า มีรายได้ใหม่เข้ามาแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะจากงานเสริม หรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับออนไลน์ การค้าขายและงานบริการ จุดเด่นด้านเงินในปีนี้ รายรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงกลางปีเป็นต้นไป มีโอกาสได้เงินก้อนจากโบนัส คอมมิชชั่น หรือการปิดดีลสำคัญ ใครที่ติดหนี้หรือติดภาระจะเริ่มเคลียร์ได้ทีละส่วนจนเบาใจมากขึ้น สิ่งต้องระวังเกี่ยวกับเงิน ระวังการเชื่อใจคนผิด ยืมเงินแล้วไม่คืน การใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยหรือเพื่อภาพลักษณ์เกินจำเป็น การลงทุนระยะสั้นที่ดูดีเกินจริง ต้องตรวจสอบให้แน่ชัด สำหรับความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งการปรับสมดุล เรื่องรักจะนิ่งขึ้น แต่ต้องจริงใจมากขึ้น ลูกดวงที่เป็นคนโสด ปีนี้เสน่ห์แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่มีสถานะมั่นคงทางการงาน แต่ต้องระวังคนเจ้าชู้ หรือคนยังไม่จบความสัมพันธ์เก่า ส่วนคนมีคู่ ปีนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้น ได้พูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้น หลายคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคต ซื้อบ้าน แต่งงาน หรือขยับสถานะ แต่ต้องระวังการสื่อสารที่กินใจ เช่น คำพูดที่ลืมคิดก่อนพูด ความรักปีนี้นิ่งกว่าเดิม แต่ต้องรักษาศรัทธาต่อกัน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ดาวครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ดี ความสัมพันธ์กับคนในบ้านดีขึ้น ปัญหาที่ค้างคามานาน เริ่มหาทางออกได้ มีเกณฑ์ซ่องบ้าน ย้ายบ้าน หรือซื้อของใหญ่เข้าบ้าน บางครอบครัวมีเกณฑ์ได้สมาชิกใหม่ เช่น การตั้งครรภ์หรือมีเด็กเข้าบ้าน และที่หลายคนอยากรู้ เรื่องโชคลาภ ลัคนามีในปีนี้มีโชคลาภแบบเฉพาะทาง คือโชคที่ได้จากการเดินทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และตัวเลขที่มาจากวันที่สำคัญของชีวิต แต่เป็นโชคแบบพอประมาณ ไม่ใช่เสี่ยงหนัก เดือนที่เด่นเรื่องโชค กุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคม และพฤศจิกายน สำหรับสิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีมีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำพูด การสื่อสาร เอกสารผิดพลาด ความเหนื่อยล้าจากการทำงานเยอะเกินตัว คนเข้ามาเอาประโยชน์ด้วยความหวังดีปลอมๆ อุบัติเหตุเล็กๆ จากความประมาท เช่น ของหล่นใส่ ฟื้นลื่นหรือของมีคม สามารถแก้ไขหรือเสริมดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ง่ายๆ เพียงทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง เสริมดวงการงานด้วยการบูชาพระพิฆเนศหรือสวดโอมสรีคเนชายะนมหา ทำความสะอาดโต๊ะทำงานหรือพื้นที่ทำงานเดือนละครั้ง หลีกเลี่ยงการคบคนที่ทำให้จิตใจวุ่นวาย ปีนี้ยิ่งสงบในใจ โชคชะตายิ่งเปิดทาง ปิดท้ายจากอาจารย์คิดดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของลัคนามีน เป็นปีที่เส้นทางชีวิตเปิดกว้าง สิ่งที่ติดจะคลี่คลาย สิ่งที่เคยคาใจจะได้รับคำตอบ ขอให้ทุกท่านใช้พลังปีนี้เริ่มต้นสิ่งใหม่ และก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คู่ควร สวัสดีครับ